ซีเกมในประวัติศาสตร์มีบางช่วงเวลาที่ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันกีฬาเท่านั้น แต่กลายเป็นบททดสอบทางศีลธรรมของทั้งภูมิภาค เป็นประเด็นถกเถียงทางสังคม และเป็นพายุอารมณ์ที่สั่นสะเทือนผู้คน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เมื่อเหตุการณ์หนึ่งได้ปรากฏขึ้นซึ่งไม่เพียงทำให้แฟนกีฬาตกตะลึง แต่ยังเขย่าวงการโซเชียลมีเดีย ห้องข่าวและการสนทนาในสังคมอย่างรุนแรง ช่วงเวลานั้นเองที่คำว่า โกงสนั่นซีเกม ดังก้องไปทั่วทุกทิศและท่ามกลางความวุ่นวายนั้นประเทศไทยได้ตัดสินใจถอนทีม ROV ออกมาสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การถอนตัวจากการแข่งขัน แต่เป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของสปิริตกีฬา ความกล้าหาญทางศีลธรรมและการยืนหยัดในหลักการ ขณะที่การแข่งขันกำลังเข้มข้นถึงขีดสุด แสงไฟในสนามส่องสว่างหน้าจอถ่ายทอดสดจับทุกการเคลื่อนไหวแบบซูมใกล้ และสายตานับล้านจ้องอยู่ที่หน้าจอมือถือและโทรทัศน์ ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองหลักฐานบางอย่างก็ปรากฏขึ้นซึ่งตั้งคำถามต่อความโปร่งใสขององค์การแข่งขัน คลิปต่างๆเริ่มแพร่กระจายบนโซเชียลมีเดีย ภาพรีเพลย์แบบสโลโมชั่นถูกแชร์ออกไป และผู้เชี่ยวชาญเริ่มถกเถียงในประเด็นทางเทคนิค ข้อกล่าวหาคือมีการใช้วิธีการที่ไม่ยุติธรรมระหว่างการแข่งขัน ละเมิดจิตวิญญาณของกติกาและพยายามชี้นำผลการแข่งขันเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด แฟนๆ ตกตะลึงนักกีฬาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันและผู้จัดการแข่งขันต้องเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบาก ท่ามกลางความโกลาหลนั้นปฏิกิริยาของประเทศไทยกลับแตกต่างและทรงพลังที่สุด ในขณะที่หลายประเทศมักเลือกท่าทีปกป้องตัวเอง ออกแถลงการณ์หรือพยายามถ่วงเวลาประเทศไทยกลับเลือกเส้นทางที่ไม่ธรรมดา ด้วยการประกาศถอนทีม ROV การตัดสินใจนี้กลายเป็นพาดหัวข่าวในทันที บางคนตั้งคำถามว่านี่เป็นมาตรการที่รุนแรงเกินไปหรือไม่ ความพยายามของนักกีฬาจะสูญเปล่าหรือเปล่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปการตัดสินใจนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรี เกียรติยศ และสปิริตกีฬาของประเทศไทย การประกาศครั้งนี้คือสารที่ชัดเจนว่า หลักการสำคัญกว่าชัยชนะและชื่อเสียงมีค่ามากกว่าเหรียญรางวัล ประชาชนชาวไทยรับข่าวนี้ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย มีทั้งความเสียใจที่ทีมต้องถอนตัว และความภาคภูมิใจที่ประเทศยืนอยู่ข้างความถูกต้อง บนโซเชียลมีเดียมีข้อความนับพันที่กล่าวว่า ชนะหรือแพ้เป็นส่วนหนึ่งของกีฬา แต่ความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรีคือสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป นี่คือช่วงเวลาที่กีฬาหยุดเป็นเพียงกีฬา และกลายเป็นบทเรียนทางศีลธรรม ในอีกด้านหนึ่งปฏิกิริยาของฝั่งเวียดนามได้ก่อให้เกิดอีกเรื่องราวหนึ่ง ความผิดหวังหลังความพ่ายแพ้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าปกติคำว่า เหงียนแพ้แล้วพาล ถูกพูดถึงไปทั่วบางกลุ่มในเวียดนามแสดงออกถึงความโกรธ ความท้อแท้และการปฏิเสธผสมปนเปกันบนโซเชียลมีเดียมีการใช้ถ้อยคำรุนแรง ตั้งคำถามต่อคำตัดสินและในบางกรณีก็ถึงขั้นโจมตีส่วนบุคคล ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการยอมรับความพ่ายแพ้เป็นเรื่องยากเพียงใด เมื่อความคาดหวังสูงลิ่ว แต่ในโลกของกีฬาความจริงย่อมปรากฏขึ้นในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปหลักฐานเพิ่มเติมรีเพลย์และการวิเคราะห์เชิงเทคนิคก็ถูกเปิดเผย ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแบบเฟรมต่อเฟรม อธิบายกติกาอย่างละเอียดและในที่สุดความจริงก็ปรากฏขึ้น เงียบเสียงความวุ่นวายทั้งหมดนั่นคือ ลูกสุดท้ายสาวไทย จุดสุดท้ายที่เปลี่ยนเรื่องราวของทั้งแมตช์ในช่วงเวลานั้นเองความมีสมาธิทักษะและความแข็งแกร่งทางจิตใจของนักกีฬาหญิงไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากกลอุบายชั่วขณะ แต่เป็นผลจากความพยายามและวินัยอย่างต่อเนื่อง เมื่อวิดีโอของลูกสุดท้ายถูกเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสงสัยมากมายก็สลายไปการเคลื่อนไหวของลูกบอลตำแหน่งของผู้เล่น และความถูกต้องของคำตัดสินล้วนชัดเจนนี่คือช่วงเวลาที่ความจริงเป็นพยานให้ตัวเอง ผู้ที่เคยส่งเสียงโวยวายบางคนก็เงียบลงบางคนถอนคำพูดและบางคนยอมรับอย่างเปิดใจว่าบางครั้งอารมณ์ก็ทำให้เรามองไม่เห็นความจริงในกีฬา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทิ้งร่องรอยลึกไว้ในจิตวิญญาณของซีเกม มันไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่เป็นกระจกสะท้อนที่ทำให้ทุกประเทศได้มองเห็นตัวเอง ประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าสปิริตกีฬาไม่ใช่แค่คำขวัญ แต่สามารถแสดงออกผ่านการกระทำสำหรับเวียดนามนี่คือช่วงเวลาแห่งการทบทวนตนเอง ว่าจะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร และสำหรับแฟนกีฬา นี่คือบทเรียนที่ว่าความจริงดังยิ่งกว่าความโกลาหล สภาพจิตใจของนักกีฬาก็ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะนักกีฬาหญิงไทยที่เล่นลูกสุดท้าย สำหรับพวกเธอนี่ไม่ใช่แค่เกมแต่คือบททดสอบของชีวิตท่ามกลางแรงกดดันคำวิจารณ์และความสนใจจากทั่วโลกพวกเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังที่แท้จริงอยู่ในความมั่นใจที่เงียบสงบ บนใบหน้าของพวกเธอไม่มีความโอหังหรือความเกลียดชัง มีเพียงความสงบและความเชื่อมั่น นี่แหละคือความงดงามที่ทำให้กีฬายิ่งใหญ่ บทบาทของสื่อก็ถูกตั้งคำถามเช่นกัน บางสำนักเลือกสร้างกระแสบางสำนักทำหน้าที่อย่างรับผิดชอบ เหตุการณ์นี้เตือนใจว่าความสมดุลและการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีความสำคัญเพียงใด คลิปหนึ่งประโยคหนึ่งหรือข้อกล่าวหาเดียวสามารถเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดได้ นี่คือเหตุผลที่หน้าที่แท้จริงของสื่อคือการนำเสนอความจริง ไม่ใช่การปลุกปั่นอารมณ์ ปฏิกิริยาของสาธารณชนก็น่าพิจารณา ชาวไทยรู้สึกภาคภูมิใจกับการตัดสินใจของประเทศ ขณะที่สังคมเวียดนามเองก็เริ่มมีความสมดุลมากขึ้น หลายคนกล่าวว่าการชนะหรือแพ้เป็นเรื่องปกติของกีฬา แต่ชัยชนะที่แท้จริงคือเรื่องของตัวตนและจริยธรรม บนโซเชียลมีเดียเกิดการสนทนาระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ด้วยความเคารพการอธิบายและความตั้งใจที่จะเรียนรู้นี่คือพลังที่แท้จริงของภูมิภาคนี้ เป้าหมายของอีเวนต์อย่างซีเกมไม่ใช่แค่การแจกเหรียญรางวัล แต่คือการเชื่อมโยงประเทศต่างๆในภูมิภาคเหตุการณ์นี้แม้จะเต็มไปด้วยข้อถกเถียง แต่ก็เปิดโอกาสให้เราได้มองกีฬาตามจิตวิญญาณที่แท้จริง หลักการความซื่อสัตย์ความเคารพและการทบทวนตนเองคือคุณค่าที่กีฬาถ่ายทอดสู่สังคม เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่ผลกระทบของมันจะยังคงอยู่การแข่งขันในอนาคตอาจมีความรอบคอบมากขึ้น ผู้จัดงานอาจสร้างระบบที่โปร่งใสยิ่งขึ้น และแฟนกีฬาอาจตอบสนองด้วยความเข้าใจมากขึ้น การตัดสินใจของประเทศไทยจะกลายเป็นตัวอย่างสำหรับคนรุ่นต่อไป ว่าบางครั้งการถอยหนึ่งก้าวคือเส้นทางขององค์การก้าวไปข้างหน้า ในท้ายที่สุดเมื่อมองเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นภาพเดียว เราจะตระหนักได้ว่ากีฬาสามารถสะท้อนทั้งด้านที่ดีที่สุดและเลวร้ายที่สุดของมนุษย์ได้ ความโกรธความหยิ่งยโสและความสิ้นหวังในด้านหนึ่ง และความซื่อสัตย์ความกล้าหาญและความจริงในอีกด้านหนึ่งครั้งนี้ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า แม้เสียงแห่งการโกงจะดังเพียงใด ความจริงก็ยังหาทางปรากฏลูกสุดท้ายไม่เพียงตัดสินผลการแข่งขัน แต่ยังพิสูจน์ว่าความจริงไม่อาจถูกกลบได้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่ของประเทศไทยหรือเวียดนามเท่านั้น แต่เป็นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด มันคือเครื่องเตือนใจว่าไม่ว่าการแข่งขันจะดุเดือดเพียงใด มนุษยธรรมและหลักการต้องอยู่เหนือทุกสิ่ง นี่คือเสน่ห์ของซีเกม และเพื่อรักษาเสน่ห์นี้ไว้การตัดสินใจช่วงเวลาและการเสียสละเช่นนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง